เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับตัวเกม Seven Knights Rebirth ที่มีการเปิดให้บริการในภูมิภาคเกาหลีใต้ที่ผ่านมาหลายๆคนกำลัง reroll หาตัวละครกันอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาแจก tier list ตัวละครในช่วงต้นเกมกันนะครับว่ามีตัวละครอะไรที่จะแบกเราได้แบบ easy มากๆ และนอกจากนี้ครับตัวเกมมีการแจกตัวละครระดับ SSR 2 ตัวเลยทีเดียว ใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ อย่าลืมรีบโหลดกันมาด้วย แต่วันนี้ครับมี tier อะไรกันบ้างก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนต้องบอกกันก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครที่ตัวเกมแจกทั้ง 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นราเชลแล้วก็เอสจัดว่าทั้ง 2 ตัวครับเป็นตัวละครแบกช่วงต้นเกมที่ดีมากๆ และทั้ง 2 ตัวละครครับอยู่ใน rank tier Double S ถ้าใครคิดว่าได้ 2 ตัวละครนี้แล้วพอใจแล้วจะเล่นต่อเลยก็สามารถเล่นได้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าในกรณีที่แบบว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ตัวละครระดับ SSR เนี่ยเยอะกว่านี้จะมีตัวละครอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูใน tier list กันเลยดีกว่าสำหรับ tier list ในต้นเกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครที่จะแบกเราให้มันแบบ easy มากๆในช่วงต้นเนี่ยหลังจากที่ผมได้ใช้งานหลายตัวละครมากๆครับตัวละครที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจครับผมแล้วก็เป็นตัว meta จริงๆ ก็คือเจฟครับจัดว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงครับผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมเขาจะมีการแก้หรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนมันจะเป็น bug ความสามารถเว้ยที่เป็นมังกรพ่นไฟใส่ศัตรูครับ2ทีศัตรูตุยเลยครับเพราะว่ามันเป็นความสามารถในการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีการทะลุทะลวงครับไม่สนภูมิคุ้มกันของเป้าหมายอันนี้คือส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้ในการฟาร์มด่านหรือว่าปั๊ม ruby นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงนะฮะใครรู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมอยากจะได้เปรียบในช่วงแรก สามารถสุ่มหาเจฟได้เลยครับไม่ต้องปั้นดาวเยอะครับคือเอาตัวละครเขามาครับไม่ต้องปลดล็อกความสามารถใช้งานได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ก็เก่งแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่คุณปลดล็อกความสามารถได้ครับมันจะอัปเกรดความสามารถตรงนี้นะฮะผมที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น 80% นะครับของพลังโจมตีกายภาพเนาะ ตัวละครตัวต่อมานะครับผมที่มีการใช้งานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างเก่งแล้วก็โกงเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราพาไปดูตัวละครตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือซิลเวสตานะครับตัวนี้จัดว่าเป็นตัวที่อยู่ใน tier Double S เลยก็ว่าได้นะครับแล้วผมลองใช้งานแล้วคือแบบโกงมากๆครับเอาง่ายๆคือความสามารถแรกครับคือเขามีความสามารถในการดูดเลือดนะครับหรือว่าฟื้นคืน SP เท่ากับ 21 ของปริมาณความเสียหายที่ก่อสร้างนะครับแต่ตัวเขาเนี่ยข้อเสียอย่างเดียวคือมันไม่ได้ตัวโจมตีทั้งหมดเว้ยมันก็เป็นแบบโจมตี 3 เป้าหมายครับ2เป้าหมาย 1 เป้าหมายซะส่วนใหญ่นะครับ skill โจมตีทั้งหมดครับมันจะเป็น skill ชำระล้างอันเนี้ยหลักๆแล้วเราจะใช้ในการ ลด turn buff ของศัตรูนะครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยฝั่งศัตรูเนี่ยเริ่ม turn มาเนี่ย buff ค่อนข้างเก่งครับเราสามารถใช้ตัวเนี้ยในการล้าง buff เหมาะสำหรับการเอาไป PVP นะครับหลังจากที่เราเล่นมาสักพักเนี่ยระบบตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เพื่อนนะครับ PVP กับผู้เล่นได้นะครับผมก็ไอตัวละครเนี่ยก็เอามาแก้ทางได้แบบโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ได้ใช้งานแล้วรู้สึกว่าโกงนะสำหรับซิลเวสตานะครับตัวละครตัวต่อมากันหน่อยละกันครับนอกจากซิลเวสตาแล้วมีตัวละครอะไรกันบ้าง ตัวที่ผมยกให้เป็นตัวละครตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือตัวละครน้องรีน่านะครับสำหรับตัวละครน้องรีน่านะครับจัดว่าเป็นตัวละคร support ที่ค่อนข้างสำคัญกับปาร์ตี้มากๆ โดยส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะเลือกที่ตัวละคร damage ตัว DPS ในการแบกใช่ไหมครับแต่สำคัญที่สุดครับถ้าตัว DPS เราเนี่ยไม่สามารถยืนไหวโดน damage แรงและฟื้นคืนเลือดไม่ทันครับตัวละคร support ครับจัดว่าเป็นตัวละครที่จะช่วยทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยยืนในสนามได้นานยิ่งขึ้นสำหรับตัวละครน้องรีน่าครับจะมีอัตราการฟื้นฟูต่อเนื่องครับ 15% ของ SP สูงสุดของผู้ร่ายเน้นอุปกรณ์ที่เป็นค่า SP เล่นเลือดเยอะๆครับตัวน้องก็จะฮิวแรงมากๆครับนอกจากฮิวแรงแล้วน้องยังเพิ่มในส่วนของปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้น 23% นะครับอันนี้คือเพิ่มให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมเป็นระยะเวลา3 turn ถ้าจะใช้จริงๆก็เริ่ม turn มาครับให้น้อง buff skill นี้แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับยังช่วยลดการป้องกันของเป้าหมายครับ 34% นะครับแล้วก็ค่อยให้ตัว damage ของเราเนี่ยทำ damage ต่อเนื่องเลย 3 ตัวนะครับเพียงเท่านี้ครับตัวนี้ก็คือแบบโคตรแรงนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของเพิ่มการต้านทานนะครับแล้วก็มีการดูดซับความเสียหายอันนี้คือแบบโคตรดีนะครับให้ทั้งตนเองแล้วก็ให้พันธมิตรเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับถ้าเล่นในปาร์ตี้จริงๆอ่ะตัวละครน้องเนี่ยเป็นตัวละคร support ที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าควรมีอยู่ในปาร์ตี้นะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครตัวต่อไปที่ยกให้เป็นตัวที่แบบเก่งๆโกงๆนะครับเนี่ยก็จะเป็นน้องเซอินนะครับตัวละครน้องเซอินนะครับก็อยู่ในสายของ DPS นะครับเพราะว่าทำ damage แรงเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีของตนเองนะครับอันนี้เหมาะสำหรับการตีเป้าหมายเดี่ยวและที่สำคัญเหมาะกับการตีบอสมากๆครับมันจะมีความสามารถในการลดทอนพลังเวทนะครับก็คือลดปริมาณเสียหายพลังเวทที่ได้รับเนี่ย 24% ครับเพิ่มอัตรา critical อันนี้คือจะทำให้การตี cri เนี่ยโคตรแรงตัวน้องเนี่ยเหมาะสำหรับการเอาไปเล่นในส่วนของ critical นะครับเล่นคู่กับ S ก็ได้ครับหรือว่าจะเอาเป็นแบบตัวแบกในการตีบอสแต่บอกเลยครับว่าต้นเกมนี่คือแบบโคตรแบกเลยนะให้สำหรับตัวละครน้องเซอินนะครับส่วนตัว S กับราเชลครับก็เป็นตัวละครแบกในช่วงต้นเกมแล้วก็ tier double S นะครับผมอาจจะไม่ได้ขอมาพูดถึงนะครับเพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นตัวละครที่ทุกคนได้แน่นอนแล้วก็ได้ใช้งานจริงๆนะครับก็เลยแบบละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันครับว่าทั้ง2ตัวละครเป็นตัวละครที่เก่งพอๆกันนะครับส่วนตัวละครตัวต่อมานะครับผมที่เราจะขอยกให้อยู่ในระดับที่สูงๆนะครับผมนั่นก็คือตัวละครจูรินะฮะนี่ ตัวละครเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยและความสามารถน่าสนใจมากๆครับสำหรับตัวละครจูริเพราะว่าในส่วนของความสามารถครับมันจะเป็นตัวละครที่จะลดป้องกันของเป้าหมายนะครับผมแล้วก็เมื่อตายในขณะที่สถานะดับศูนย์ครับมันจะเป็นตัวละครที่สามารถคืนชีพได้นะครับมีอมตะต่อเนื่องอันนี้คือเหมาะสำหรับการลดป้องกันของศัตรูนะครับผมเอาไว้ทำ damage ให้มันแรงๆขึ้นแล้วก็ ในส่วนของความสามารถของการลดป้องกันครับมันจะเป็นการลดของศัตรูทั้งหมดนะครับเป็นระยะเวลา3 turn จะทำให้ตัว DPS ของเราเนี่ยสามารถทำ damage เนี่ยได้แรงมากๆเลยนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราแนะนำใน Tier List WS ภายในเกม Seven Knights Rebirth นะครับสำหรับใครที่อยากได้ Tier List นะครับผมจะทำการวาง Tier List ไว้ใต้คลิปนี้นะครับส่วนใครที่ได้ตัวละครเรียบร้อยแล้วไม่อยาก reroll นะครับก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีการแจกเพชรที่เยอะมากๆแล้วก็ของต่างๆเนี่ยสามารถมาทำในส่วนของกลุ่มนักเดินทางพัฒนาได้นะครับก็จะมีกาชาให้ทั้งหมดประมาณ100กว่าใบเลยนะเว้ยทุกคนแล้วก็พัฒนาเลเวลก็จะเพิ่มให้อีกอย่างละ5ใบนะครับตามบทที่ผ่านไปได้อันนี้ก็บอกได้เลยครับว่าตัวเกมแจกให้กับเราเยอะส่วนในวันนี้ครับก็มาลุ้นอีกทีนะครับว่าตัวเกมจะมีการแจกตัวละครระดับ SSR เพิ่มหรือเปล่าส่วนใครที่อยากได้โค้ดเพิ่มเติมครับลิงก์โค้ดอยู่ใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดกาชากันหน่อยละกันครับผมว่าเราจะมีโอกาสได้ตัวละครเพิ่มหรือเปล่าส่วนใครที่อยาก reroll ครับสามารถไปรับชมเพิ่มเติมภายในช่องได้นะในช่องจะสอนวิธีการ DID ให้กับทุกคนแล้วนะครับผม สำหรับตู้ในการสุ่มผมแนะนำว่าถ้าตู้นี้ใช้ตั๋วในการสุ่มเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว Pick Up ครับอยากได้ตัวละครไหนก็สามารถใช้เพชรในการสุ่มได้แต่ถ้าเราได้ตัวละครที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเล่นยาวๆได้เลยนะเพราะในอนาคตยังมีตัวละคร Seven Knights หลายๆตัวที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาอีกเพียบเลยถ้าใครอยากจะเล่นยาวๆก็แนะนำว่าดองไว้จะดีที่สุดนะครับส่วนผมสุ่ม10 roll เพื่อหาเจฟ ตัวเกมมีการันตีมี cutscene ได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่ติดออร่าดำนะครับถ้าพื้นหลังดำเนี่ยแสดงว่าเราได้ตัวละคร4ดาวนะทุกคน แต่ก็ได้ตัวละครใหม่ๆมาเยอะนะครับเอาไว้แบบปั้นดาวได้แล้วก็เอามาฟาร์ม ruby แบบ easy นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ